You know I'm a sister, sister girl, yeah. What's a naughty girl in digital world? You know I'm a sister, sister.
Will you marry me?
I do.
Will you marry me?
I do.
ฉันรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Sisterday ค่ะ กลับมาเปรี้ยวมาเท่กันต่อกับพวกเราค่ะ
ป้าอบคะวันนี้เราไม่เปรี้ยววันหนึ่งได้ไหมคะเพราะบรรยากาศมันหวานมากจริงๆนะวันนี้
ไม่ได้ทำไมอ่ะ เออเออเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าวันนี้เรามากันในธีมที่แบบ
หวาน
wedding อะธีมแบบหวานๆอย่างนี้ไง
อ๋อใช่
ธีมความรักและการแต่งงานค่ะเพราะอยากจะบอกเลยว่าพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเนี่ยนักข่าวบันเทิงต้องวิ่งวุ่นเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
ทำไมรู้ไหม
เพราะ
นี่เป็นเดือนแห่งการแต่งงานของดาราคู่รักหลายคนมากๆ
และก็เช่นเดียวกับพี่ก้อยกับพี่โย่งคู่รักเด็กแนวนี้ไว้ลายมาก เพราะว่าพี่โย่งได้ทำการไปเรียนตัดชุดเจ้าสาวและตัดให้พี่ก้อย
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้
เนอะเลิศเนอะ
เฮ้ยแต่พูดถึงเราก็อยากเห็นนะฝีมือของพี่
ปัน
เห็นอะไร โอ้จริง
โย่งอ่ะ จริงจริงนี่
มี VTR เหรอ
ชุดแต่งงานผู้ชายตัดให้
ฉันเก็บภาพมาให้ดู เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงแปะ
ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนครับในการตัดชุดเจ้าสาวครับ แล้วก็ยากมากตั้งแต่แรกเริ่มเลยคือการออกแบบวัดตัวเขียน pattern ตัดลองชุดเลือกผ้า โอ้ยากมากครับ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่สนุกมากครับ
ปลื้มเลยค่ะ คือมันสวยจริงๆค่ะ
<laughs>
สวยมาก ต่อให้ไม่สวยก็จะใส่ค่ะ
ด้วยความที่ผมไม่ถนัด เลยครับ ก็เลยมันก็เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนพูดคนละภาษาครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าคนเรามีความตั้งใจในการทำอะไรสักอย่าง ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ perfect ครับ อาจจะขาดขาดเกินเกินไปบ้าง แต่ผมว่า สิ่งที่ดีที่สุด ของการทำก็คือช่วงขณะที่ทำด้วยความตั้งใจครับ
Will you marry me?
I do.
Will you marry me?
I do.
ฉันรู้ใจ
Another bride, another June, another sunny honeymoon, another season, another reason for making whoopee.
A lot of shoes, a lot of rice. The groom is nervous. He answers twice. It's really killing that he's so willing to make whoopee. Picture a little love nest down where the roses cling. Picture the same sweet love nest. See what a year can bring. He's washing dishes and baby clothes. He's so ambitious, he even sews. But don't forget, folks, that's what you get, folks, for making whoopee.